น้ำตาแห่งความยุติธรรมครับ ครูชัยยศอดีตกรรมการตรวจรับอาหารกลางวัน พ้นมลทินศาลยกฟ้อง จากกรณีนายชัยยศสุขต่อตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษโฮงเฮียน ยางเปาอำเภออมก๋อยเจียงใหม่ครับ ที่ตั้งปปชชี้มูลความผิดเป็นผู้ถูกกล่าวหาที่สี่มีมูลความผิดทางอาญาฐานเป็นเจ้าพนักงานกระทำความผิดฐานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ สืบเนื่องจากครูชัยยศครับกับเป็นกรรมการตรวจรับพัสดุอาหารกลางวันนักเรียนที่อดีตผู้บริหารสถานศึกษาระบุว่าเป็นการบริหารจัดการอาหารกลางวันเด็กจากเด็กอนุบาลและประถมศึกษาให้เด็กมัธยมศึกษาได้กินตยเพราะว่าส่วนใหญ่เป็นนักเรียนกินนอนครอบครัวยากจนเรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับล่าสุดศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคห้าเจียงใหม่มีคำพิพากษาว่าครูชัยยศบ่ได้กระทำความผิดตามที่ปปชกล่าวหาพิพากษายกฟ้องเมื่อได้ไปอู้กับครูชัยยศซึ่งเป็นปัจจุบันเนี่ยกลับไปเปิดร้านขายโรตีที่บ้านในพื้นที่บ้านแปลงตำบลมืดกาอำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่ครูชัยยศก็เปิดใจว่าหลังจากที่ศาลมีคำตัดสินยกฟ้องครับตัวเองและคนรอบข้างถึงกับร้องไห้และดีใจที่พ้นมลทินตอนแรกคิดว่าศาลจะตัดสินให้ผิด ไปตามจำเลยสองคนก่อนหน้านี้ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยตัวเองมีทีมทนายที่อาสาเข้ามาช่วยเหลือเอกสารในการต่อสู้คดีซึ่งศาลมองว่าเป็นเพียงผู้ตรวจรับตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาศาลจึงมีการยกฟ้องครับด้านครูชัยยศบอกแหมตวยว่าหลังจากนี้ตัวเองจะรอเวลา สิบห้า วันจะไปคัดสำเนาคำตัดสินคำตัดสินของศาลเพื่อนำไปยื่นต่อศาลปกครองเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมคืนจากต้นสังกัดที่ถูกให้ออกจากราชการเป็นเวลาสองปีซึ่งตัวเองยังคงมีความหวังจะกลับไปสอนนักเรียนเพราะตัวเองคือครูแต่อายุที่ใกล้เกษียณแล้วกว่าเรื่องราวทั้งหมดจะสิ้นสุดก็บ่รู้ว่าจะได้ปิ๊กไปสอนหรือไม่ส่วนจะฟ้องกลับปปชหรือไม่อันนี้คงบ่ทำเพราะว่า เรื่องจบก็ถือว่าจบแต่สิ่งที่ทำแน่นอนก็คือทวงความเป็นธรรมที่ตัวเองเนี่ยถูกออกราชการถึงสองปีพอจะสืบเนื่องถึงเงินบำเหน็จบำนาญที่ตัวเองจะได้ฮับหลังเกษียณอายุราชการเพราะตลอดเวลาที่ต่อสู้คดีชีวิตบ่ได้ราบเรียบและมีให้จ่ายจำนวนมาก